ที่แบบว่าเขาบอกว่าเต้ยแรงเนี่ย เพลงเมื่อกี้ drop นะ โดนแย่งซีนเลยเนาะ โอเคค่ะก็ ตอนนี้ก็
ค่ะโอ้โหน้องเต้ยพี่อยากจะบอกว่าสุดยอดมากนะคะแต่อยากจะบอกว่ามินิคอนเสิร์ตนี้งบน้อยเหรอคะเสื้อผ้า
ค่ะ
แดนเซอร์เหลือติ้วเดียว
เขาก็แบ่งๆกันค่ะ
อ๋อแบ่งกันนะคะโอ้สุดยอดมากสุดยอดขอเสียงหน่อยค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงคะอยากจะพูดอะไรถึงแดนเซอร์ของเราบ้างคะต้องพูดถึงเขาหน่อยนะคะ
คือจริงๆเนี่ยน้องๆเขาทำไปนี่คือเป็นการแสดงนะคะเขาฝืนใจกันมาก
จริงๆเต้ยต้องร้องแบบนี้ค่ะ Ain't no other man no man ไม่ใช่ผู้ชายต้องร้องแบบนี้
น้องเขาเป็นผู้ชา
อ๋อเป็นผู้ชาย
ยเมื่อกี้เขาแอป
อ๋อแอปนะคะ
ใช่ ไม่ได้เป็นแต่ว่าน้องเขาเก่งกันมากก็คือเต้นกันเป็นธรรมชาติมากเลย
มาโอ้โห
มีการแบบว่าเจเจขอใส่ส้นสูงนะ
โอ้โห
เพื่อการแสดงอันสมบทบาท
สุดยอดมากนะคะ
สุดยอดขอตบมือให้แดนเซอร์หนูอีกรอบได้ไหมคะ
ตบมือค่ะ เดี๋ยวก่อนพริกหล่น
โอ้แซ่บมาก
แดนเซอร์แซ่บ ขอโทษค่ะ
ดีนะเนี่ยทัน
ยังทันอยู่นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะมุกไม่ฮาพาเพื่อนเศร้า
ค่ะ
น้องเลยอยากจะไปพักก่อนไหม เดี๋ยวให้เต้ยไปพักก่อนเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะคะโอเคค่ะเชิญค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ Ain't no other man no man ไม่ใช่ผู้ชาย Ain't no other man no man ไม่ใช่ผู้ชาย Ain't no other man no man ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันใช่ฉัน เดี๋ยวนะคะ รองเท้าพลิกเลยโอ้โห คือแบบว่าดูข้างหลังแล้วแบบ อึดอัดอ่ะอึดอัดแบบอยากจะกรี๊ดออกมานะเห็นเขาเปิด dark side ของเขามาแบบนี้นะคะ แต่ อยากจะบอกว่ามีท่านหนึ่งนะคะที่แบบ เฮฮามากๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณพี่ค่ะ ขอเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะขอเชิญค่ะเชิญค่ะ ต้องอ้อมหลังอ้อมหลังขอบนี้นะคะคุณดูท่าจะปีนไม่ไหว อ้อมหลังมาขึ้นเวทีด้านหลังสุดนะคะโอเคฝั่งเต้ยเหมือนกันนะคะเมื่อกี้เห็นขอคุณสุภาพบุรุษท่านนั้นค่ะพี่ที่ใส่แว่นนะคะเมื่อกี้แดนเซอร์เต้นแบบจุงนูยู ท่านนี้ค่ะเชิญขึ้นมานะคะอ้อมด้านหลังนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ขอแฟนคลับถังเบียร์อีกคนนึงค่ะเป็น อาสาสมัครขึ้นมาบนเวทีอีกท่านหนึ่งได้ไหมคะ ขออาสาสมัครท่านหนึ่งค่ะเพราะเราจะมาเล่นเกมกันเชิญโอ้โห อะไรนะคะ
ตีลังกายสุดยอดเลย
เต้นมาตั้งเยอะชอบตีลังกาอย่างเดียว
ทุกอย่างเลยมันตรงตีลังกาไง
จ้าจ้าจ้า คุณยายพาเพลิน คุณพี่พาเพลิน ขอใส่เกิบแป๊บนึงนะคะ ขอ อาสาสมัครอีกท่านละอีกฝั่งน้องเต้ยอีกคนหนึ่งค่ะ มีไหมคะเชิญค่ะเชิญค่ะถังเบียร์ฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งเต้ยอีกคนหนึ่งค่ะคุณพี่บอกใจเย็นนะคะ หายใจเข้า หายใจออกโธ เยี่ยมเลยค่ะ อันนี้บ้านถังเบียร์นี่บ้านเต้ยบ้านเต้ยนะคะ ขออีกคนนึงค่ะ มีไหมคะขอฝั่งนี้หน่อยค่ะ ท่านหนึ่งขึ้นมายังคะ มีไหมคะ อาสาสมัครเล่นเกมเย้ เชิญขึ้นมาขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ไม่ต้องอาย มาถึงขั้นนี้จะอายทำไม จะอายทำไม ไม่ต้องอายไม่ต้องอายเรามีเต้นเรามีทั้งเบียร์จะอายทำไม เชิญค่ะโอเค สุดยอดค่ะขออนุญาตอยู่ตรงกลางนะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะเป็นการแข่งขันเกมนะคะนั่นก็คือเกมเสียงยาวดีคนนั้นได้ หลายคนอาจจะงงว่าคืออะไรนะคะกติกาง่ายๆค่ะแค่เราจะให้ฝั่งของน้องเต้ยนะคะ พี่อะไรคะ เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณค่ะ และอีกคนคะ พี่หมวยตาดีแต่สุดยอดค่ะ มาฝั่งที่รักของหนูนะคะชื่ออะไรคะ
ย่าจุ๋มสุดเซ็กซี่ค่ะ
โอ้ยยาจุ๋มสุดเซ็กซี่ค่ะ ชอบอ่ะชอบมากมาอีกท่านหนึ่งนะคะชื่ออะไรคะ
หญิงค่ะ
พี่หญิงสุดน่ารักค่ะ และคนนี้นะคะก็คือผู้ช่วยกรรมการอีกท่านหนึ่งนะคะพี่ป๋อมประการค่ะ พี่ป้อม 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 พี่ป้อมประการนะคะจะมาเป็นผู้จับเวลาให้เรานั่นกระติกตะกะติกกะตะกุตุกะตะกะกะตะกุตะกุตะกะ ตึงตึงตึง โอเคค่ะโอเคค่ะกติกาของเราก็คือจะให้ฝั่งของน้องเต้ยนะคะพูดคำว่าดีว่าแต่ว่าลากเสียงว่าให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ใครสองคนนี้นานที่สุดจะได้ของรางวัลจากน้องเต้ยไปโอเคไหมคะเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะคะโอเค คำว่าดีว่าเอาน้องเบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณก่อนนะคะพร้อมไหมคะหายใจลึกๆค่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลย
ดีว่า
สุดยอดค่ะ14 วินาทีนะคะช่วยกันจำด้วยนะคะ14 วินาทีนะคะ โอเคนะคะพี่เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณนะคะต่อด้วยพี่หมวยค่ะพร้อมไหมคะหายใจลึกๆค่ะเก็บพลังไว้ในลำไส้ใหญ่คนสุดท้ายของเรานะคะ โอเคพร้อมแล้วจับเวลาเตรียมตัวเริ่มค่ะ
ดีว่า
12 วินะคะโอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยืนโชว์ตัวไปก่อนนะคะมาถึงฝั่งนี้นะคะเราจะไม่พูดดีว่าเพราะเราจะพูดคำว่าดีโวค่ะ ใช่ให้ พี่หญิงก่อนเลยนะคะคำว่าดีโวนะคะโวแบบโว โอเคนะคะพร้อมไหมคะ พร้อมเวลานะคะ
ดีโว
21 วิค่ะ โอ้ แกปล่อยลมแบบห่อเหี่ยวมากนะคะ แต่ก็คุมได้นานมากนะคะ ยอมรับเลยเหมาะสมกับเป็นแฟนคลับถังเบียร์มากนะมีลีลาด้วย อะค่ะ คุณพี่ของเราพร้อมไหมคะดีโวนะคะ หายใจนะคะ
ไม่ยุติธรรมเลยบ้างสิโหยแย่เลยเนี่ย ดีโว
ดีโวเท่าไหร่คะ9 วิค่ะ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร เราก็ได้ผู้ชนะของทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งของถังเบียร์ก็คือพี่หญิงของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ฝั่งของพี่ เต้ยน้องเต้ยก็เป็นพี่เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณนั่นเองนะคะอ่ะรับของรางวัลไปเลยนะคะ อันนี้ของใครเอ่ย นี่ของน้องเต้ยเนาะเต้ยเป็นกระต่ายค่ะ ส่วนถังเบียร์ก็เป็น หมาตาจุดสีดำมาก คิ้วค่ะแล้วก็มีรางวัลปลอบใจนะคะเป็น ปิกาจูตัวสีส้มนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ตัวในรางวัลปลอบใจขอบคุณมากค่ะ ถ่ายรูปรวมกันเป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ กล้องกล้องกล้อง ขอบคุณค่ะมีไหมคะฝั่งขวาค่ะยิ้ม ฝั่งซ้ายค่ะฝั่งซ้าย ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่เบอร์ดี้ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงคะเกมของเรา อ๋อไม่เดียวพอค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการช่วงพักเบรกเล่นเกมกันสนุกสนานนะคะ แล้วก็เพื่อ ให้เวทีของเราดูมีสีสันขึ้นมานะคะ แล้วก็มีความกระฉับกระเฉงขึ้นมาขอติดรองเท้าอีกข้างหนึ่งแป๊บนึงค่ะ เก่งมากค่ะทุกคนขอตบเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ